นี่ทุกคนแล้วเรียบร้อยแล้วได้ทุกคนเอ้ย สบายดี สบายดีและสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านที่เข้ามาติดตามและก็รับชมช่อง YouTube พร บ้านนา สบายดีส่งบายบายนะทุกคน ตอนนี้ก็ก็ได้กินข้าวเทงไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะส่งบายบายนี่ค่อยน่ะสิได้กินนะ ตำนะทุกคน ส้มตำเนาะ กลับไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าอันสิเป็นแนวเลอเนาะ มื้อนี้กะเขาอันหลานๆเพิ่นได้ออกมาดินเนาะออกมาดินอยู่ตะหน้าน้ำคอยนะ เอามาลินแหละเป็นสิได้อันตำส้มตำสู้กินนะทุกคน กินสีมือ สาวๆเนาะทุกคน ไปเบิ่งกันเลย มาสองสองสาวแล้ววันนี้ได้ก็นี่สาวสั้นเพิ่นพร้อม สั้นเอ่ย
สบายดี
หลานชายนี่ก็มาคือก้ามาคู่มือนั่นหลานชายนี่ซื้อเป็นเซ็งแล้วแล้วเด้
เทลูกที่จะมาเนี่ย
สกอยเพิ่นก็ออกมานานนี่สกอยเพิ่นงามเพิ่น
สบายดี
เพิ่นสีอัน ขุดมะฮุ่งแล้วทุกคนตำมะฮุ่งเนาะมะฮุ่งแล้วก็ข้าวปุ้น นะข้าวปุ้นกะ ปุ้นนี่โลกแล้วมาตะบ้านเนาะข้าวปุ้นกับตีนไก่ กินสีมือสาวๆได้มันค่อยไปได้ตำได้เขาละลานเพิ่นตำนะ จะกินสีมือเพิ่นเนาะเวลาแซ่บซ้ำเลยเนาะ
เฮากูเอ็ดเฮอก็ได้
ตอนนี้ก็กำลังเยอะตำเนาะทุกคนเห็นบ่ เสิร์ฟแล้วมาละเครื่องปรุงก็มีมะเขือแล้วก็กระเทียมเนาะเสิร์ฟนี่นะเกลือแป้งโน่น้ำตาล ขาดแต่กะปิเนาะทุกคน ผู้ตำแม่นคือสาวสั้นคนงามเป็นได้ตำได้ ส่วนสาวก้อยนั่นเป็นคูดมะฮุ่งเนาะนั่นนี่เป็นผู้คูดมะฮุ่ง มามื้อนี้ก็สองสาวสอง ตอนนี้ก็เนาะหลังจากสาวสั้นเพิ่นตามเครื่องปรุงแล้วแล้ว ผู้ติดตามต่อไปก็คือสาวก้อยได้ทุกคนเลยเป็นคนเนาะเป็นไปเป็นมา สองสองแม่โคได้หมดนี้ได้สาวสั้นกับสาวก้อย สิตำเสื้อโคกก็นอกแล้วมาอันนั้นมาตำเสื้อกระซ้ำมันนะโคกมันน้อยโพดเด้ นะเฮาเสื้อก็มีมะนาวเนาะมะนาวแน่ละกะ มะเกาะ วันนี้สกอยชิเทเจอนี่นะวันนี้ นะ ข้าวปุ้นเฮาก็ อยู่หลุมนี่แหละทุกคนเอ้ยปานปนเดียวนะมีข้าวปุ้นแล้วก็มะฮุ่งแล้วก็อันตีนไก่เนาะตีนไก่ก็อยู่หลุมผู้ไม่ค่อยเห็นไปเลยนะทุกคน นี่ก็สิเทนี่ก็ตำมาเดียวนะ อันนี้ก็คือกัน ของแม่เขาเนาะแม่คนเล่ากินอันมะฮุ่งไม่ได้นะมีแต่อันข้าวปุ้นกับ ข้าวปุ้นตำเพื่อกับตีนไก่เซลนี่เนาะอันนี้ของแม่ค่อย
ยุบไม่ดิ ยุบบ่ เดี๋ยวอันนี้ก็อยู่แล้ว
ค่อยๆพูดแล้วตำแห้งค่อยๆเน้นนี่จะตำตำโคกรถไม่ต้องจำเตะ เออค่อยเน้นๆเรื่องนั้นนะ นี่ตัวนี้สกอยเป็น
เออทิมแล้วบ่อนคอยนะ
กำลังตำอยู่เนาะ
ยัง
หอมมาแล้วทุกคนเอ้ยนี่ กระซ้ำก็มันไหลปเตเป็นผู้จับ <laughs> ผู้ซอยเลยปเตเป็นผู้ซอยสกอย
มันมีห่างบ่อันนี้เป็น
อันนี้กะ แมวกินกับเนาะ แมวกินกับก็สิมี ผักหอมห่อนี่แล้วก็ผักกำพู อันนี้ก็ผักกาดก้านขาว สามอย่าง กระปุนนะกระปุนก็เลยตามซื้อมาห้องก็มากินกับเนาะ นี่ทุกคนตอนนี้ก็ส้มตำแล้วเรียบร้อยแล้วได้ทุกคนเอ้ยนี่ สีมือเขาลานๆเนาะ เบิ่งคอยสิซิมเบิ่งก่อน เป็นว่าซื้อแซ่บแล้วได้เป็นซิมเบิ่งเลยคอยยังทันได้ซิมเนาะ ซิมเบิ่งก่อน นี่ทุกคน อือแซ่บมากทุกคนเอ้ย ตำตีน กรอบๆบ่หุ่งกะ ตอนนี้ก็แล้วแล้วนะทุกคนสาวก้อยเป็นได้โจมลงมากินตารางผม กกมะขามไม่ได้ทุกคนเอ้ยไม่ได้กินเทิงเทงนะ มากินเมื่อนี้กะหลายคนเยอะทุกคนเลยเจ็ดคนเนาะ
ดูไก่
มีเบาเตเนาะแล้วก็สาวก้อยแล้วก็สาวสั้น เบาปันบ้านนาแล้วก็เบาแม่น
อ้าวข้าวก็เยอะ
นี่ก็แม่คอย
กินไหมข้าวนะ
แล้วก็คอยเจ็ดคนนะทุกคนมากินมื้อนี้นะ
หืม
มาเด้อมากินส้มตำน้ำเดียวทุกคน
อาม่านเฮ้ยพัก เกินห้าพันบาท
แซ่บๆ
เก็บเอา
เป็นเด้อสาวสั้นสาวก้อยสีมือสีมือสองสาว แซ่บบ่ล่ะฮัม แซ่บบ่เอ้ยชันเอ้ยก้อยตำนะ
อ่ะเห็น ยกโผล่แล้วลูกแคบ
หมกพริกสิบสี่น้อย ยานแต่มันบ่เผ็ด อายุเท่าไหร่ก็สิบสี่ฟังพี่สิบสี่เดี๋ยวน้องก้อย
อ่าท่านชื่อห้าชั่ว
อืมทุกคน
คือมีเอาอยู่กูปล่อย
กินกับผักน้ำหม้อ
เอาอยู่กูเชื่อบ้า
แซ่บมากทุกคนเออกรอบๆงงค่ะ
พ่อว่าสิ
ลูกเอาเด้อกินใกล้
น่าจะเข้า
กินอะไรลูกข้าว
กินปลาอิ่มแล้วเพิ่นเอาลาบปลา เนี่ยเพิ่น ไม่ลาบปลา
อืมเขาอยู่ทางนั้นเนาะตรงนั้น อ๋อก็พอดีกิน
ชอบกินน้ำ
ตอนนี้ก็ทุกคนเอ่ย ย่าหลายคนแล้วยังเหลือแต่สาม สามคนนี้ท่านนายย่า แซ่บแห้ง ส้มตำนะยังเยอะหมดนะยังน้อยๆนึง ส้มตำนี่คือของโปรดโลด
เฮ็ดเอาเฮาแหละ
เหนียวมากของคนลาวทุกคนเอ้ยส้มตำไหมเนาะ กินเทอเลอร์ก็แซ่บเท่าหน้าส้มตำนี่ กินเทอเลอร์ก็เก้งตับ
อืมคือหม้อ
เบ้อ คอยกับย่าละ คอยกำลังมุ่งกับคนเลย หมดละมันเป็นน้ำมัน แซ่บแซ่บ
เอาคุยเรื่องเดนะ
ตอนนี้ก็เนาะทุกคนคอยก็ได้กินส้มอิ่มไปเลย กินซีมือเขาอัน เสาก้อยและกับเสาสั้นเนาะเพิ่นได้ตามส้มตำสู่กิน ป้าตัวทุกคนเอ่ยแซ่บขนาด สาวสำน้อยเพิ่นมาตามกระปุ้นสู่กินได้มื้อนี้ แซ่บๆทุกคนเอ่ย ตอนนี้คอยกับเขาอันหลานๆเนาะแล้วก็แม่แน่นะทุกคน กินส้มตำอิ่มเลยตำมะฮุ่งข้าวปุ้นแล้วก็ตีนไก่นะลมเดียวทุกคนเอ้ย คอยก็ได้เก็บเมนเรียบร้อยแล้วเนาะนี่เมื่อกี้นะกินอยู่เตงทางหลังค่อยนะเนาะ วันนี้คอยก็จะไปหาเฮ็ดเบะต่อแล้วทุกคนเอ้ย ว่าช่วงนี้ก็ น่าจะประมาณสองโมงแล้วทุกคน จากกินส้มแล้วกันเนาะ วันนี้คอยกสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคน ไว้คลิปหน้าพบพ้อเดี๋ยวใหม่ ขอขอบใจที่ติดตามและก็รับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบขอขอบใจหลายๆเด้อ